ไฮไลท์ไฮไลท์ดิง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  โอเคครับน้าทำอะไรครับน้า
กอบเบ็ดครับ
กอบเบ็ดไปโซโล่หมายเนี่ยครับ นี่ครับอยู่ครับ เอากัดได้สักทีเย้รันดิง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 นั่งอุ้ยใสสวยนะเนี่ย กัดแล้วครับอุ้ย กัดแล้วครับ โอเค ก็สวัสดีครับนานาทุกคนนะฮะอยู่กับพี่บอลอีกแล้วนะครับวันอาทิตย์เซียนอีกแล้ววันนี้จะมาโซโล่หมายนี่เลยฮะหมายมหาชนของ Pro Fishing Street นะครับเป็นหมายแบบว่า รกมากๆครับต้อง skipping เข้าไปใต้บ้านหรือว่า flipping เข้าไปนะครับ โอเคส่วนเหยื่อที่ใช้นะครับเป็นเหยื่อที่พี่เขาให้มานะผมก็ไม่รู้เหยื่อของอะไรแต่คล้ายๆเหมือนเอาไว้เล่นงาน micro jig นะฮะของงานกระพงนะเดี๋ยวลองโซโล่ปลาช่อนดูครับ นี่ไงพุ่งไปเลยบึ๊บ แผนกต้อนรับครับเนี่ยตัวเบลเลอร์เลยฮะ ผมใส่ผมใช้ตะกั่ว ตะกั่วไม่ค่อยตะกั่วเบอร์อะไรวะ ตะกั่วสองกรัมมั้ง เนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยพุ่งอะ ทำความเข้าใจกับจังหวะที่มันดีดปลายคันนะฮะแล้วก็ รอกมันจะพุ่งอยู่แล้วเพราะมันตัวนี้เป็น spool ตายนะได้ยินเสียงไหมฮะ ฟืดเลยอ่ะ ฟืดฟืดเลยอ่ะ ตีไม่ได้จริงๆนะต้องเปลี่ยนนะเนี่ย บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้อ่ะ โอเคพยายามต่อไปครับ ไม่มีใครทำได้หรอก ต้องพยายาม นี่เหลี่ยมแบบนี้น่ามีตัวนะครับทุกคน เนี่ย ได้อยู่ถ้าโล่งอย่างเงี้ยนะ นี่ครับเหลี่ยมเนี้ย เฮ้ยมีตัวขยับแล้วนะ เหมือนจะมีตัวขยับพี่ พี่บอลลองตีไหม ตึบนั่นไงกัดแล้วครับนะกัดแล้ว นี่ครับอยู่ครับ นี่ครับอยู่ครับอือหือ โอ้โห ได้เลยครับพี่บอล <laughs> ตัวใหญ่เลยเนี่ยเอาขึ้นไงวะ ไปละ เนี่ยมันต้องสู้กับน้ำเงี้ยพี่ อือเนี่ยคลองแบบมันมีตัวขยับอะผมเห็นนะเมื่อกี้ใช่ โหเนี่ยมันต้องสู้กับน้ำเงี้ย โหไซพี่บอลขอยืมไอ้นั่นหน่อยแต่ผมเอาขึ้นไม่ได้หรอกดูทรงละ ใส่สวยเลย โอเค อ่ะ พี่บอลฝากนะครับ ทุกคนครับมาลุ้นด้วยกันว่าผมจะเอาขึ้นได้หรือเปล่านะเพราะมัน ใหญ่อะตัวเป็นโล จับช็อกเนาะช็อกอยู่ไหนวะ
ช็อกดีกว่า
เอ้ยเชี่ย หูยพี่บอล
อ้วนอ้วน
นี่ไง
อ้วนปักเลยอ่ะ
อ้วนทุกอ้วนทุกตัวแถวเนี้ย
กินดีอยู่ดี
บอกเลยเนี่ยครับ
โอ้ยวันในวัดสายนี่วะ
โอ้ผมไม่มีอะไรมาเลยพี่ พี่บอล
เฮ้ยกูไม่มี
gripper ไม่มี
กูไม่มีสาย
gripper ก็ไม่มี
กูไม่มีสายวัดเว้ย
สายวัดไม่มี
เออ
เอากลับไปวัดบ้านได้ไหม
ไม่ได้
โอ้โห
มึงมีที่วัดไหมล่ะ
พี่บอล ทำร้ายน้องเอ้ยพี่บอลพี่ชายที่แสนดี <laughs> ไงล่ะครับเจิมลอกใหม่ผมบอกแล้วคนมันจะหมานมันมากับอุปกรณ์ที่ดี
หัวเบลอเลย
โหใจมันรักอะครับทุกคน
ห้ามเอากลับนะครับถ้าวัดแล้วห้ามเอากลับ
เนี่ยครับ โอ้ได้ได้ไม่เป็นไรครับไม่เอากลับอยู่แล้วฮะผมตกปลาตอนนี้ผมไม่ได้นั้นผมแข่งขันมากกว่าครับ
ปลดเบ็ดก่อน
เบอร์สองอะนี่เบี้ยวหมดเลย
อ่ะ
จับวางนะครับทุกคน
อ่ะ
อ้วนตับเลย
ชน
ชนแล้ว
อ่ะสี่สิบเท่าไหร่สี่สิบเก้า
โอ้สี่สิบเก้า
อ่ะท้าย
โอเค นี่ครับนะนะ เจอไซบอสเข้าไปนะครับ ไม่มีอะไรเลยคลิปปง gripper ไม่ได้เตรียมมาแล้ว มาหาพี่บอลก็มาเลยเนี่ยมามาหมายเลยเนี่ยหมายเต็งเลยเนี่ย นี่ครับไซส์สวยมากเลยฮะโคตรใหญ่ตัวเนี้ยสี่สิบเก้าเซนเนาะ ตัวนี้สี่สิบเก้าเซนนะฮะ ถ้าเป็นโลก็ ผมเดาๆเอานะก็ ประมาณ เมื่อกี่โลอะพี่บอล สองสาม ประมาณสองผมคิดว่านะผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะครับนะนะไปถ่ายรูปกันต่อครับ โอเคครับนะนะเดี๋ยวไปใช้หันษาสไปหกจุดห้าเซนนะฮะ ว่ายังไง
ส่งรูปให้พี่กิวดูหรือยัง
อ๋อยังเลยพี่
ผมไปผมพี่
แบตผมหมด
อันดับหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวค่อยส่งให้พี่คิวดูเนาะพี่บอลเนาะ นี่ครับพี่คิวดูในกล้องก่อนก็ได้นะครับพี่คิว
อันดับหนึ่งแล้วนะครับ
หนึ่งเลยเหรอ
อ่าหนึ่งหนึ่ง
พี่หกสิบไม่ใช่เหรอปีที่แล้วอะ
เราแยกกันโอ้โหนี่ห้าสิบกว่าก็ใหญ่แล้ว
ไม่ เอาแล้วเก็บค่าเฉลี่ยไง มันอยู่ริมเลยอะ บอสอะ นี่ไง พุ่งไป skipping ไป เอาหันสาไหม เฮ้ยกัดแล้วครับโอ้ย ตัวเล็กพี่บอล พี่บอลเรายังไม่ได้ถ่ายรูปคู่เลยนะกับปลาใหญ่เมื่อกี้ เซ็งเลยว่ะลืม นู่นพี่บอล อ่ะเอาเลย
ตีไปเถอะทำคอนทงคอนเทนต์
ไม่เอา ไม่เอาคอนทงคอนเทนต์อะไรอะผมได้แล้ว มาด้วยกันไป พี่เอาเลย เนี่ยเหลี่ยมนี้ได้เลย บอสนั่นน่ะ นั่นพี่บอล ปลาเล็ก ต้องเปลี่ยนเหยื่อวะ
แม่งหลอกกูไงจะไปตีรูนั้นไง
เอา
รูนี้มีไง
เอาเอามาตีรูนี้อะกัดแล้วเมื่อกี้
กลับไปแล้วก็ไปแล้วดิ
เอาเหรอ เนี่ยครับอาจารย์ผมลองแล้วครับอุ้ยพี่คิวครับพี่บอลเริ่มมีอาการ <laughs> คิว อยากเจอพี่คิวเลยวะ เอากัดครับนะโอ้ยกัดแบบไม่รู้เรื่องเลย แล้วกดถ่ายตอนนี้มันกัดแล้ว <laughs> อะไรครับเนี่ย งงมาก โหผมไม่ได้กดถ่ายตอนผมตีนะทุกคน เนี่ยตัวนี้ไซส์เล็กนะ ยกเลยดีกว่า ยกได้ไหมวะคันเราได้อยู่มั้งเออเชี่ย อันนี้ไม่ต้องวัดเนาะ นี่ครับนะ โอ้กัดแบบนี้เลยเหรอเนี่ย พี่บอล ผมน้องรักพี่นะ ผมอยากได้รูปอะ <laughs> พี่บอลครับแบตผมหมดครับพี่บอล
วายจริงๆ
ไอเด็กนี่ <laughs> มึงนี่นะ
จะตกมันยังวุ่นวายจริงๆ
ลูกพี่กูบ่นแล้ว นี่ครับนี่ครับนะ กัดแบบไม่รู้ภาษีภาษาอะไรเลยฮะเมื่อกี้ ในกล้องน่าจะเห็นอยู่นะก็คือแบบผมโยนเสร็จแล้วผมกดถ่ายนะทุกคน แล้วมันก็กัดแล้วมันก็สายมันก็วิ่งอ่ะผมก็เลยวัดเลยเนี่ยเนี่ยดูดิ สายโอเคนะหมาย นี่เลยฮะ เตาปูนนะครับ หมาย Fishing Street นะฮะ ของพี่พี่ Pro Fishing Street นะครับก็เดี๋ยวรีวิวอุปกรณ์นิดนึงนะ ก็วันนี้อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับจะเป็นเหยื่อก่อนเลยครับเหยื่อยางหันษานะครับ หกจุดห้า เซนตัวนี้เป็น พี วี ซี นะฮะแล้วก็ช็อคยี่สิบปอนด์นะครับแล้วก็สายตัวนี้เป็นนิกะนะฮะได้มากับลอก ตัวใหม่ของผมเลยนะครับ Alpha A นะฮะ รอบ เจ็ดจุดสอง หมุนซ้ายนะครับตัวนี้ทำเป็นถ้วยตายนะครับแล้วก็แต่งนิดหน่อยเนี่ยครับสวยงาม แล้วก็คันนะครับพระเอกของเราก็คือเวทอยู่ที่ อ่าห้าขีดสิบสองนะครับยาวหกฟุตห้านะครับ ท่อนเดียวนะตัวนี้ท่อนเดียวนี่ครับ เหมาะกับงาน street แบบนี้เลยนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวไปปล่อยน้องกันนะครับโอเคครับ เจอกันใหม่ครับ ไซส์สองโลเดี๋ยว เจอกันใหม่ไซส์สองโลไปกันต่อ เนี่ยทุกคนก็ เขาเยินแล้วเดี๋ยวผมจะสลับฝั่งนะเกี่ยวใหม่ เกี่ยวเป็นฝั่งนี้แล้วกัน ฝั่งหลังเกี่ยวมาหาท้องนะครับทะลุมาหาท้องนะฮะ action ก็ไม่ต่างกันครับผม เนี่ยก็จะได้มีที่หลบตะเบ็ดนิดนึงเนี่ยประมาณนี้ฮะ ไปสโลนต่อ เฮ้ยลูกพี่ผมได้แล้ว เฮ้ยใหญ่ด้วยได้สักทีเย้ รอดแห้งแล้วเรา รันดิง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 อุ้ยไซส์สวยนะเนี่ย วัดไหมเนี่ย
อะไรนะ
วัดนะ
โอ้โหมึงห้าสิบมึงจะวัดเพื่อ
เอา
ไอ้เหี้ย มึงมาก็ห้าสิบแล้ว
ลูกพี่ด่าอ่ะหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองปลาหันมาแล้วโอเค
พอแล้วพอแล้วอ้นพอแล้วกล้องกูโทรศัพท์กู
อุ้ยรูปหล่ออ่ะสวยด้วยนะครับ <laughs> กล้องพี่สวยวะ
ลูกละห้าบาท
กล้องพี่สวยนะ โอ้โหหมายโคตรตีโคตรยากเลยอะ บอกเลยนะ ถ้ายังยังตกไม่ค่อยนั่นนะนะเรียบร้อยนี่ครับ นี่ skipping ได้เหมือนกันนะ โอ้ skipping มั่วป่ะ โอ้โห skipping ว่ะพี่บอล <laughs> กูติดใจ skipping แล้วทีนี้ เออมั่วก็ได้เนาะ นี่ skipping ครับ นี่เหลี่ยมนี้บอลเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้เอาเลยพี่เหลี่ยมนี้แหละ อะไรนะ
ตกสวายมาวัด
ผมไม่เอาด้วยหรอก
ไอ้ปลาช่อนไง
<laughs> เอางั้นเลยเหรอ
มาถึงประเดิมห้าสิบแล้วเนี่ย กูไก่คิวยากนะ
ห้าสิบอะไรสี่สิบเก้า
นั่นแหละ
เอาก็พี่ก็ต้องเข้าใจเราอะไรนะอาจารย์ก็ต้องให้ลูกศิษย์ชนะอยู่แล้ว ใช่ไหม
มีเวลาเยอะโหเพิ่งสักเดือนสาม
โหพี่พี่คิวครับดูดิพี่บอลต้องแบบ ร้องแล้วอะพี่คิว
เวลาเยอะโหไอ้คิวอะ ผมไม่ได้หรอก
พี่คิวตกแบบนี้ได้เปล่าพี่คิวนี่เป็นไงใช่ไหม ถ้าเหยื่อน้ำหนักดีอะ flip ง่ายเลย
ง่ายเลย
flip flip skip อ่ะ ก็มันผมกะว่าเอาแรงที่มันสัมผัสผิวน้ำไปเลยอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลยอ่ะ เขาเรียกว่า flip แล้ว flip flip แล้วอะไรนะ
flip skip
flip skip โอเคครับ นี่ครับนะนะ flip skip มั่วๆนะฮะ แต่ผมผมต้องนั่งนะถ้าไม่นั่งทำไม่ได้อะ flip skip อือหือเป็นไง flip skip เราอย่าไปกลัวฟู่ครับน้าตุ้มบอกมาครับถ้าคุณอยากทำเป็นนะฮะ อย่ากลัวฟู่ครับ มือต้องไวฮะ ต้องตกเบ็ดทุกวันฮะมือจะได้ไว เนี่ยข้อมือก็สำคัญฮะ ต้องตึ๊ดๆทุกวัน <laughs> อะไร
โอ้ย
เอามันลน นี่ครับโดนแล้วครับโดนแล้วหนึ่งดอก นี่นี่เหลี่ยมนี้บอลชี้เป้าเลย
ไหนดิ
เนี่ยเอาเลย
แหมได้ใหญ่แล้วทำมาเป็นชี้เป้า
ใหญ่ไม่เท่าไหร่พี่ สองแต้ม
เมื่อวานซื้อ
เด็กวันซื้อเป็นไง นั่นเรียบร้อยพี่บอล แบบนี้จะไม่ติดได้ไงวะ
กระตุกกระตุกดิ
เรียบร้อยกระตุกไม่ได้แล้ว จบแล้วพี่
เอาเข้าล็อกเรียบร้อย
นี่ครับนะนะ สิ่งที่นักตกปลาต้องเจอหมายแบบนี้นะครับผมเจอมาแล้วฮะ นี่ครับ ขาดครับผมไม่ใช่หรอกตีพลาดนี่แหละ โอเคครับทุกอย่างเกิดขึ้นได้เร็วมากครับ เราต้องเตรียมของมานะฮะ โอเคครับนะนะนี่ครับใช้เป็น หันษาสไปซ์สีดำนะฮะเดี๋ยวมาลองโซโล่กันเลยครับ flipping พร้อมกับ skip นะครับ บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้นะฮะเอากัดกัดแล้วครับโอ้ยกระโดดนี่ <laughs> ตัวเล็กนิดเดียวแม่สู้ดีเลยเนี่ยครับตะเบ็ดยังไม่เปิดเลยครับนะนี่ขนาดไม้แรกนะ กัดแล้วครับอืม เอาอีกแล้ว <laughs> ไม้เดียวพี่บอล โอ้ยปลามันมีตรงนี้น่ะ นี่ครับนะไซส์ไม่ใหญ่หรอกโอ้ยเชี่ย โอ้ยปลาช่อนเว้ย นี่ครับนะ จะหลุดเลยเนี่ย เหมือนเดิมครับ นี่ พระเอกของเราเลยนะฮะออฟฟ้าครับ blazon นะฮะแล้วก็เหยื่อยาหันษานี่ใสสวยๆนะ ใสรับแขกอีกแล้วนะครับโอ้โหกัดแก้มแตกเลยฮะ เหยื่อยาหันษาสีดำของจริงครับเนี่ยเหลี่ยมนี้เลยที่โดนนะ flipping เข้าไปเมื่อกี้ โอเคครับเดี๋ยวไปปล่อยน้องกันนะครับ อืม เฮ้ยปลาช่อนนั่นน่ะขึ้นมาจิบเห็นไหมทุกคน พี่บอล ปลาช่อนขึ้นมาจิบเบลเลอร์เลย เนี่ย เขาอาจจะไม่เห็นผมนะ เอ้าไม่กัดว่ะ โหเบลเลอร์เลยเนี่ย เอากัดแล้วครับนะนี่ไงโอ้ย ตัวใหญ่เลย โอ้ ไม่ มันไม่เข้า โอ้โห เล็กที่ไหนแล้ว นี่เลยครับนะนะเดี๋ยวใช้เป็นส สไปซ์สีแดงนะฮะ มองชัดๆไปเลยอ่ะ อุ้ย หายแล้วอ่ะ เฮ้ยฟูแล้วพี่ <laughs> รถที่ฉันเห็นยังมีอีกตั้งสามล้อ ได้ตามตัว นี่นี่ ตกปล่อย <laughs> ตกทำคลิป นี่ไง โอ้น่ามีตัวกัดว่ะ นี่ไงเหลี่ยมนี้แหละ โหไม่มีตัวได้ไงวะ นี่ไง จื้อ โหโคตรน่ามีตัวเลย ไปสิ อืม กัดแล้วครับอุ้ย ได้กดถ่ายหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยพี่บอล skipping เข้าไป เรียบร้อยครับ มาให้ครับ เคมาแล้วครับนะ โหไซส์นี้ครับ ถ่ายอยู่วะเนี่ย โอ้ เดี๋ยว เหมือนเดิมครับ ยกเลยนะครับ เออเชื่อไม่ได้ นี่ครับทุกคน ปลาช่อนอีกแล้วนะฮะตัวนี้ไซส์ดีหน่อยนะครับ เหยื่อยางนะครับใช้ตัวสีแดงนะครับหันษานะครับ skipping เข้าไปใต้เนี่ยเมื่อกี้ตรงไหนอะตรงนี้มั้ง โอ้ ผมก็ skipping แบบมั่วๆไป เนี่ยอุปกรณ์ที่ใช้ครับ เนี่ยครับโอ้ สวยมากเลยอะดูดิกัดเต็มปากเลยดิ ใจเย็นในหาม เนี่ยครับนะปลาช่อนเตาปูนนะฮะ นี่น่าจะแต้มที่สี่ที่ห้าแล้วนะครับ โอ้วันนี้โคตรมันเลยฮะ skipping เข้าไปอย่างเดียวเลยครับเนี่ยได้ตัวแน่นอนฮะเหยื่อยางที่ใช้ครับหันษานะ หันษาเลยครับแล้วก็เนี่ยอุปกรณ์ที่ผมได้มาใหม่ครับ โคตรมันเลยฮะเดี๋ยวไปรับชมกันต่อครับผมเดี๋ยวไปปล่อยน้องกัน โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน อีกทีนึงนะครับผมขอบคุณที่มานะครับ ไป โอเคพี่บอลได้แล้วนะครับโอ้โห รันดึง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 ถ่ายพี่คิวดูก่อนไหม โอ้ยไซส์นี้ใหญ่นะให้พี่คิวดู
บอสเลยอะบอส
ผมโดนเหลี่ยมนี้ พี่เห็นถุงถุงถุงปุ๋ยนั่นไหม
เออ
นั่นแหละ บอส โหถ้า skipping เข้ายังไงก็มีมีสิทธิ์ลุ้นเนี่ยเหลี่ยมเนี้ยได้หมดเลยเนี่ยตรงเนี้ย โอเคครับนะนะก็วันนี้ มันมากๆครับอยู่กับน้าบอลอีกแล้วนะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะขอปิดปิดปิดกล้องก่อนนะครับจะปิดคลิปแล้วโอ้โหไม่ไหวแล้วนะครับวันนี้วัดปลาเยอะมากเลยนะครับพี่บอลก็โดนหลายตัวเลยนะโอ้มีทั้งขาดมีทั้งติดมีทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยครับก็สำหรับหมายดีๆอย่างนี้นะฮะสำหรับคนที่ชอบสาย street นะฮะ street fishing นะฮะก็คือ สายแบบว่า skipping นะครับ flipping เข้าไปในเหลี่ยมต่างๆเนี่ยผมว่าต้องมานะเนี่ยเปิดหมายให้เลยนะฮะเนี่ยครับ มาโชว์ความเทพหน่อยครับเนี่ยครับ กว่าจะได้แต่ละตัวนะฮะ ใช่สิ่งสิ่งที่สำคัญคือเตรียมเหยื่อมาเยอะๆฮะตะขอตะกั่วตะขอตะกั่วเหยื่อเยอะๆเลยฮะมาหมายนี้นะ รับรองมีบอสแน่ๆฮะผมได้บอสไปนะเดี๋ยวหนูในคลิปผม โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับ Street Fishing ของผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ จะปิดคลิปปิดปิดไม่เป็นว่ะ <laughs> พูดปิดคลิปไม่เป็น เอาใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับนะนะ ขอให้นะนะทุกคนหมานๆนะครับไปกันต่อ